สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดู Industrial IoT นวัตกรรมที่จะช่วยยกระดับการดูแลรถยกของคุณนะคะ ให้ปลอดภัยไร้กังวลค่ะ ซึ่งเขาก็จะแสดงข้อมูลออกมาในรูปแบบแดชบอร์ดที่เข้าใจง่าย มีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะสำหรับในส่วนแรกนะคะ เขาก็จะแสดงข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวรถค่ะ นี่แหละค่ะ จะเห็นได้ว่าข้อมูลสีเขียวนะคะ ตรงจุดนี้จะแสดงให้เห็นว่าตอนนี้รถของเรากำลังทำงานอยู่ค่ะ และเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเทาเมื่อรถหยุดการทำงานค่ะ และถ้าหากรถของคุณเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ ช่างจาก Jenbunjerd เนี่ยสามารถตรวจสอบข้อมูลได้จากตรงนี้ก่อนที่จะเข้าหน้างานเลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนนี้ค่ะจะเป็นข้อมูลที่จะแสดงสถานะของแบตเตอรี่ ส่วนข้างล่างนี้ค่ะ จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับ speed ของรถค่ะ ว่าตอนนี้รถใช้ความเร็วอยู่เท่าไหร่ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับอุณหภูมินะคะของรถ ด้านบนจะเป็นอุณหภูมิของ controller และด้านล่างเป็นอุณหภูมิของมอเตอร์ค่ะ ส่วนข้อมูลที่เหลือนะคะ ก็จะเป็น dashboard ที่ใช้สำหรับการทำงานของช่างจาก Jenbunjerd ของเรานั่นเองค่ะ และยังมีข้อดีมากกว่านั้นนะคะ ข้อมูลเหล่านี้คุณสามารถนำไปวางแผนการซ่อมบำรุง อันนี้ลูกค้าก็จะสามารถหายห่วงปลอดภัยไร้กังวลไปกับตัว Industrial IoT ของเรา ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจะทำให้คุณประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายได้มากทีเดียวค่ะ